เอาครับวันนี้ตามผมมานะครับพอดีอาจารย์เพิ่นมาแล้วผมให้เพิ่นนั่น ปูเสื้อปูสาดให้อาจารย์ท่านดูนะครับว่าตามผมมานะครับ โอ้อาจารย์ครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีอย่างเนอกพี่น้องมื้อนี้มีอย่าง
โอ้ยมันขัดขึ้นเนี่ย เป็นจังไดเนาะมื้อนี้เราขึ้นขัดขึ้นเนี่ยมันมีของดีมาให้
เออก็มีของดีมาให้เบิ่งเลยเนาะ
เบิ่ง
จอยอยู่เทีย
ใส่ครับใส่อาจารย์
กิมแจงบูร
กินข้าวกินน้ำไป เดี๋ยวจะเกิดกินข้าวกินน้ำไป
ี ยังแล้ว
โอ้เดี๋ยวครับแค่สั่นนี่ก็แล้วเดี๋ยวผมจะให้คนไปซื้อแล้วอยู่กินมากิน
โอเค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 
เอาครับเอาหาอาจารย์เอาวางเลยครับเอาผมขออนุญาตเด้อ
จอยอยู่เทีย อิมแจงบูรี เป็นปุตีวีวิสมิเชล We will the mighty proud for man
ป้ามาเปิดโตครับแต่อาจารย์
Depend the cow, the proud of good, the get in the order mind, the order mind require so bad, the get to live the with his care, the cold the care found the care found the long ละเรื่องใจในงานชุมนุม ได้รวมกลุ่มลูกเสือพัฒนา เสียงคำคนร้องก้องในภูผา มุ่งเตือนใจว่าเมตตาคุณธรรม ระเบียบวินัยว่องไวอดทน ลูกเสือไม่บ่นตั้งสนใจจำฝึกเป็นนิสัยน้ำใจดีงามผู้กระทำตามถึงสมนามพัฒนา ก็อย่างนี้ของดีมานำเสนอเราเป็น
เดี๋ยวแล้วก็ให้ผมให้สมาชิกกูกัน ผมบอกสมาชิกนะครับเรื่องอาจารย์ผมเนี่ยที่มาเนี่ยที่เราลองเพลงนี้มาเนี่ย เล็กๆเบิ่งกับอาจารย์ที่เฮ็ดเห็ดล่ะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ด
ครับครับ
วันนี้เราสิมาเฮ็ดปุ๋ยหมักแนะนำให้ผมที่เป็นลูกศิษย์เฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังแต่ว่า
ชีวภาพสัมภแสง
ที่เราเก่งมาได้อยู่ว่า อบรมอบหยังซอยเหลือชาวบ้านซอยหยังให้ความรู้มันเป็นลูกเสือชาวบ้านเก่า
ครับครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมุนีออกมาเนี่ย ต้องการให้จะให้ลูกศิษย์ไปป้องกันตัว
ครับครับ
อ๋อครับขอบคุณครับเอาลองไล่
ขอบคุณนะครับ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 
ให้สมาชิกเป็นเบื้องต้นครับอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
ลองไล่ดู นี่แม่ครับอาจารย์เนาะ
อันนี้ก็ เป็นยาครับยากระเพาะครับกล้วยหอมครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ทุน นะครับ84,000หลวงพ่อคูณครับอันนี้มัคคลีผล
มัน
อันนี้ถุงใส่ช้อนครับอันนี้ซุ้มปางลพบุรีครับอันพวกนี้กับหมวกกับเนี่ยกินกับโทรศัพท์แว่นตา อันนี้หลวงพ่อใหญ่ครับหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่นะเห็น
ครับ
หลวงพ่อ ชีวกะโกมารพัฒน์ หลวงพ่อใหญ่
ครับ
อันนี้ก็สำคัญกันลูกประคำหลวงพ่อทวีศักดิ์
ป้า ดคือเนี่ยแต่คือตุ๊กครับครับนะ
ครับนี่อันนี้
ใช่ละ
ลูกประคำหลวงพ่อ
ไป
อุตมะเด็ด อันนี้ เบี้ยแก้จนกลางไทยเนี่ย
ครับ
อันนี้ จินดามณีแก้จน
ครับ
อันนี้อุกาบาตอินโดนีเซีย อันนี้นิดา
สมัครขักใหม่ตัวอาจารย์
ลูกอมหลวงปู่ชอบ้
โอ
แร่ภูเขาควายเงินจังหวัดเลย
อาจารย์เด่นไม่ค่อยทำขักเป็นเนี่ยเลย
อันนี้ ธาตุกายสิทธิ์ หลวงปู่ศรีชมพู อันนี้ ไพลี พระนาสิงห์เนี่ยตัวนี้ ปิดท้ายด้วยเนี่ยไม้ตีสุนัขเนี่ยไม้ตีสุนัขไม้ตีสุนัข
อาจารย์เอามาจากอังกฤษ
อังคีพงนะครับ
อาจารย์ครับอันนี้ให้ผมสอบถามนิดนึงครับอันนี้ด้วยนะครับของแท้ครับ ลูกอมหลวงพ่อชอบนี่ เขาอมมาจากคนอมมาจากผู้อมต่อเดี๋ยวนี้อม
ว้ายฆ่าพ่อตายแล้วเนาะยิ่งจะกินหน่อยยิ่งเย็นเลยยังไงวะเนี่ย
ลูกอมหลวงพ่อชอบมาใช่ไหมเอาผมกับผู้อมหน่อย เอาจะได้กับติดตามต่อนะครับเนี่ย
ครับแต่ว่าจะเริ่มนี่ได้เนี่ยขนมปังเอาไว้ได้กินได้เนี่ยเดี๋ยวแสบท้องมีพวกอะไรเนี่ย
จะได้กับติดตาม นะครับเนี่ย ครับ โอ้จะได้กันขอบคุณติดตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์เบิ่งของดีกันแล้วสิเนาะ
สา ธุสา ธุ